อากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน ธรรมชาติ ฝนตก ได้ยินเสียงน้องฝนแล้วก็มีความสุขค่ะ เย็นสบายเลย ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ อากาศดีมากเลย ก็น่าฝนน่าจะตกเหมือนกันนะคะทุกท่าน อากาศก็แจ่มใสเลยค่ะ นะคะ เจริญเติบโตผลิดอกออกผลเลยค่ะ เลยตัวก็สดชื่นเลยนะคะทุกท่าน อากาศกำลังดี ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มนะคะ พัดเย็นนะคะ อากาศสดชื่น ก็ดูฝนตกกันนะคะทุกท่าน ตกเยอะมากเลย ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย อากาศกำลังดีเลย ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม อากาศดีมากเลย เขียวชอุ่มไปหมดเลย นี่ก็น่าฝนน่าจะตกเหมือนกันนะคะทุกท่าน อากาศก็แจ่มใสเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลย ทุกที่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตกเยอะจังเลย ฟังเสียงน้ำฝนกันนะคะ ฝนค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ สวนน้อยๆนี่แหละค่ะ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนก็สดชื่นเลย มีแต่สวนน้อยๆ <laughs> นี่ก็อ่างบัวค่ะ บัวยังไม่ออกดอกเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ท้องฟ้ามืดชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลย ทุกที่เขียวชอุ่มไปหมดเลย อากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน ธรรมชาติ ฝนตก อากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน ธรรมชาติ ฝนตก เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ท้องฟ้ามืด ฟังเสียงน้ำฝนกันนะคะ ฝนค่ะ อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ฟังเสียงฝนแล้วมีความสุขค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเลยนะคะทุกท่านนะคะ เจริญเติบโตผลิดอกออกผลเลยค่ะ สบายสบายอากาศเย็นค่ะกำลังดีเลย ขอชุ่มเลย น้องฝนก็โปรยปลายลงมา เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ลมก็พัดมาเป็นช่วงๆนะคะทุกท่านตอนแรก อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ สดชื่นเลยนะคะทุกท่าน ต้นไม้ก็น่าฝนน่าจะตกเหมือนกันนะคะทุกท่าน อากาศก็แจ่มใสเลยค่ะ ก็น่าฝนน่าจะตกเหมือนกันนะคะทุกท่าน อากาศก็แจ่มใสเลยค่ะ ก็น่าฝนน่าจะตกเหมือนกันนะคะทุกท่าน อากาศก็แจ่มใสเลยค่ะ คุ้มเลย น้องฝนก็โปรยปลายลงมา เย็นสบายชุ่มฉ่ำเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม อากาศดีมากเลย สบายสบาย อากาศเย็นค่ะกำลังดีเลย ขอชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลย ทุกที่ ได้ยินเสียงน้องฝนแล้วก็มีความสุขค่ะ เย็นสบายเลย ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ อากาศดีมากเลย มีแต่สวนน้อยๆ <laughs> นี่ก็อ่างบัวค่ะ บัวยังไม่ออกดอกเลย ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ท้องฟ้ามืดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตกเยอะจังเลย สบายสบาย อากาศเย็นค่ะ กำลังดีเลย ขอ สดชื่นเลยนะคะทุกท่าน ต้นไม้ อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ฟังเสียงน้ำฝนกันนะคะ ฝนค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านนะคะ สวนน้อยๆนี่แหละค่ะ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนก็สดชื่น ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลย ฟังเสียงฝนแล้วมีความสุขค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเลยนะคะทุกท่าน เย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ท้องฟ้ามืดนะคะทุกท่าน ความสดชื่นแจ่มใส ทำให้ทุกคนมีความสุข อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ เจริญเติบโตผลิดอกออกผลเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลย ทุกที่ก็น่าฝนน่าจะตกเหมือนกันนะคะทุกท่าน อากาศก็แจ่มใสเลยค่ะ ซุ้มเลย น้องฝนก็โปรยปลายลงมา เย็นสบาย ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำเย็นสบายเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มไปหมดเลย ทุกที่นะคะทุกท่าน ฟังเสียงฝนแล้วมีความสุขค่ะ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเลยนะคะทุกท่าน เลยตัวก็สดชื่นเลยนะคะทุกท่าน อากาศกำลังดี ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มนะคะ อากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน ธรรมชาติ ฝนตกนะคะทุกท่าน ความสดชื่น แจ่มใส ทำให้ทุกคนมีความสุข ได้ยินเสียงน้องฝนแล้วก็มีความสุขค่ะ เย็นสบายเลย ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ อากาศดีมากเลย อากาศดีจังเลยค่ะทุกท่าน